สวัสดีครับผมเป็นคุณ caster เป็นแคสเกม Five Nights at Candy's ภาค 2 อีกเช่นเคยผมหลังจาก part ที่แล้ว ผมก็ผ่านคืนที่ 5 แบบเกรียนๆนะผมนะ เอาจริงผมว่ามันเป็นเรื่องที่แย่มากกว่าดีนะ เพราะทีนี้ผมต้องมาเล่นคืนที่ 6 โดยที่ยังไม่รู้วิธีการรับมือของแบงค์จริง ๆ ด้วยซ้ำคือถ้าเกิดมันไม่ bug อีกนี่กูซวยเลยนะ เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยมันจะต้องผ่านยังไง ต้องทำยังไงถึงรับมือมันได้ แล้วผ่านมาตอนแรกดีใจไงสักพักพอมาคิดดูเออชิบหายแล้ว ผมยังไม่รู้วิธีรับมือมันเลยแล้วต้องมาเจอกับคืนที่ 6 ที่มันยากขึ้นมาอีก กูจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> เอามาลองดูครับผม ไม่ดีนะ คือไม่ดีเลยที่ผมผ่านมาแบบง่ายๆอ่ะ เพราะผมก็ไม่รู้วิธีรับมือไง แล้วมันจะมีตัวละครมาเพิ่มอีกใช่ไหม ตัวแบงค์ยังไม่รู้เรื่องเลยครับ ผมไม่มีฟุกรอบสองที่จะบั๊กแล้วผ่านได้หรอก ตายแน่แม่งเอ้ยงาวัดดี แรดตัวเดียวเหรอ ตัวอื่นนะ เดี๋ยวจะบอกนะว่าคืนที่ 6นี่คือเราต้องรับมือแรดคนเดียวใช่ไหม เออ มีตัวหนึ่งนี่ใครวะเนะ เห็นแรดแล้วตัวหนึ่งอะแต่อีกตัวนึงนี่ใครอะ มันมาอย่างไวมากอะไอตัวเนี้ย เป็นเฟรดดี้เก่าป่ะ ตัวเนี้ยหน้าคล้ายเฟรดดี้เลย อู้ดีเสียแล้วดีเสียแล้ว อ๋อ ตัวนี้มัน อ๋อ มัน คืนที่ 6นี้ผมว่าน่าจะ what the fuck ชิบหายแล้วชิบหายแล้วรีบไปดิ โอ้ผมว่าคืนเนี้ยเราต้องรับมือไก่สองตัวใหม่นี้แน่เลย เอาไม่ใช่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 นี่นี่ ใช่ ผมว่าคืนนี้ต้องรับมือแค่ไอ้สองตัวนี้เท่านั้นแรดไก่ตัวที่หน้าเหมือนเฟรดดี้นี่ นั่นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วโอ้หวัดดี เฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกมันไม่ตามเสียงผมเลยมันไม่ตามเสียงโทรศัพท์เลยพวกเนี้ย ไอตัวแรดก็จะทำตัวเป็น puppet บ้าง หรือว่าก็ทำตัวเป็น candy บ้าง ส่วนไอตัวหนึ่งตัวหน้าเหมือนเฟรดดี้เนี่ยมันก็ทำตัวเป็นไอลิงบ้าง คอยเคาะช่องแอร์ได้ แต่ว่าหลักๆแล้วจะมีแค่สองตัวผมว่า น่าใช่ สิ่งที่ผมทำก็คือก็ล่อมันมา ไม่มาเลยอะ มายัง ยังไม่มาเลยอะไปไหนวะ โทรศัพท์ดังเฮ้ยไม่รับเลยเหรอ มันไม่มารับเลยเฮ้ย เฮ้ยแปลกอะ ไม่มีใครมารับโทรศัพท์เลยเหรอโอ้โหแม่งมาสองคนได้ด้วย นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเห็นทั้งสองตัวมาห้องเดียวกันได้ปกติมันไม่สามารถมาห้องเดียวกันได้รอบนี้แม่งมาสองตัวเลยเออมึงทำอะไรกันอยู่ในห้องนั้นเฮ้ย เดี๋ยวทำอะไรพี่เลนพี่เลนนะเข้าห้องด้วยกันสองคนเนี่ยมึงจะทำอะไรกันฮะทุย มึงยังจะมาจิ้น โอ้นั่นไง ถ้าเกิดเจอไอ้แรดตอนที่มันทำหน้าเป็น puppet แล้วก็เราต้องรีบกดเปลี่ยนกล้องทันที การกดไม่ทันเนี่ยจะส่งผลร้ายต่อผมได้ แรดอยู่ไหนอะแรดแรดแรดนั่นไงหู ดูไปดูมาโคตรสยองเลยตอนที่พวกนี้มันอยู่กันสองคนในห้อง แรดไปยัง แรดหายแรดหายเดี๋ยว หรือว่าเราต้องเรียกมันมารวมกันทั้งสองคนในห้องเดียวกันวะอ๋อผมว่าวิธีการรับมือใหม่นี่คือเราต้องเรียกมันมาคอยเรียกมันมารวมกันอยู่ให้ได้ถึง2ตัวแน่เลย แต่ผมกลัวว่าถ้าเกิดผมเรียกมาตัวหนึ่งแล้วมันจะตัดโทรศัพท์ไงเลยไม่กล้าเรียกมาไม่กล้ารอให้มันครบ2ตัวแล้วค่อยปิดโทรศัพท์ นั่นไง คือผมสงสัยบางทีมันก็สนใจโทรศัพท์บางทีมันก็ไม่สนใจจะมารับเลยอะไรแบบเนี้ย มาหน่อยดิ เนี่ยแม่งหายเนี่ยคือบางทีแม่งก็ปล่อยโทรศัพท์ดังอย่างนั้นน่ะไม่คิดจะมารับเลย หวัดดีแรดแรดมาทำตัวพับเพจอยู่เลยไม่มารับโทรศัพท์ป่ะ หรือเปล่า เวลาแรดมาทำตัวเป็นพับเพจมันจะไม่มารับโทรศัพท์เพราะกูยุ่งกับการพับเพจอยู่ <laughs> อะไรอย่างงี้ ผมก็ยังงงๆกับวิธีการรับมืออ่ะ ผมไม่รู้ไอ้ตัวใหม่นี่คือตัวอะไรนะตัวแรกแต่พอจะรู้อยู่แต่ว่าไอ้ตัวที่หน้าเหมือนเฟรดดี้นี่มันเป็นตัวชื่อว่าอะไรวะ โอ้เดี๋ยว ผมต้องกดรัวๆเลยเว้ยถ้าเกิดเผลอไม่ได้มันต้องเริ่มใหม่หมดตี 3แล้ว ไงแรดอยู่ไหนอะ แรดยังไม่อยู่นี่ไงแรดแรดกำลังจะไปหาตรงนู้นแล้วหรือเปล่า แรดมึงไม่ไปไม่มีใครเอาโทรศัพท์อีกแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย โทรศัพท์หน่อยเฮ้ยเนี่ยเปิดไว้ตั้งนานไม่มีใครที่จะมารับเลยเหรอ เนี่ยมา2คนนั่นแหละ <laughs> และดูก็สยองดี โชคดีที่ผมไม่เจอกับแบงค์กับผมนะเพราะว่าผมยังไม่รู้วิธีรับมือแบงค์ส่วนไอ้2ตัวนี้มันมาใหม่ผมก็เรียนรู้ได้ทันทีแต่ถ้าเกิดมีแบงค์อยู่นี่คือผมไม่รู้ไงว่าจะรับมือยังไงก็โชคดีที่ไม่เจอพวกมัน2ตัวก็แล้วกัน <laughs> ตอนนี้ทั้ง2ตัวอยู่ที่14 16อยู่14กด14กลับมามันไปอยู่2ตัวแล้วโอเคงั้นเรียกทั้ง2ตัวมาเรียกมา2ตัวครบไหม เชื่อไป มันไม่ตัดโทรศัพท์นะผมเพิ่งจะสังเกต หานี่มันมาที่ห้องแต่มันไม่ตัดโทรศัพท์ผมเลยนะที่ผมลองปล่อยดูอะ มันมาหาที่ห้องนะแต่มันไม่ตัดโทรศัพท์ เงี้ยเฮ้ยเสียง ช่องแอร์เจ้าจริงผมว่าง่ายนะ <laughs> ผมก็ยังว่าง่ายอยู่ดีอะไงแรดหวัดดีกูกดเร็วอะโทษที มันไม่ยอมตัดโทรศัพท์เว้ยผมก็ไม่กล้าปล่อยไว้นานถ้าเกิดมันตัดแล้วคือโทรศัพท์จะพังหรือเปล่า แบบว่ามันไม่ตัดนานๆไงสภาพพอตัดปุ๊บนี่คือโทรศัพท์พังใช้ไม่ได้อีกเลยในห้องนั้นเลยแบบเนี้ยผมก็ซวยอีกผมก็เลยไม่กล้าเสี่ยงที่จะปล่อยให้โทรศัพท์มันถูกตัดเอง หรือว่าจะลองดูก่อนไม่อยากจะลองดูก็ได้นะเนี่ยอ๋อแต่ว่ามันไม่ตัดเห็นไหมพอมันอยู่นานๆเข้าพอมันรู้ว่ามีใครมันก็เปลี่ยนห้องทันทีโดยที่มันไม่ตัดโทรศัพท์ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> มันตัดโทรศัพท์มันจะไม่ยากกว่าเหรอถ้ามันไม่ตัดโทรศัพท์โอ้ยแม่งเอ้ยเผลอแป๊บเดียวไม่ได้โทรศัพท์ดังอยู่ โชคดีที่ผมโดนหลอกตอนโทรศัพท์ดังอยู่เพราะมันน่าจะไปตรงนั้นเห็นไหมจะไปที่ไปยังโอเค15เช็คให้ดีผมนะอะไรเดี๋ยวมัน13คนที่3ก่อน Make sure มันจะอยู่ตรงนี้กันหมด โอเคอยู่ครบมา12หน่อย เพลงทั้งสองตัวอยู่ข้างห้องกันไม่ใช่เหรอลอยมันมา12หน่อย มายัง13 11มันจะมาไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จึง12มาแล้วโอเค อีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้นั่นไง <laughs> แวบไปแวบมาสักพักมันก็จะเคาะช่องแอร์ผม ไงแรดหวัดดีทำตัวพับเผ็ดอยู่แล้วมึงไม่ทันแดกกูหรอกครับบอกเลย ง่ายนะ ผมยังไม่รู้สึกถึงความยากเลยก็แค่ล่อมันไปล่อมันมาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแรดอ่ะ เขาแค่ใหญ่เอาแบบบัดฟักเอ้ย ผมจะทันไหมวะเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอเคมาอยู่นะ แรดอ่ะแรดหายไปไหนแรดหายไปไหนแรดยังอยู่แรดยังอยู่ได้ยินเสียงเคาะเดี๋ยวเดี๋ยวเคาะเคาะทำไม มันเสียงดังโว้คนจะหลับจะนอนเดินมานั่งเคาะอะไรแบบนี้ไม่เข้าใจไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวเปิด2ห้องก็ได้เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย แล้วเปิดทำหาย2ห้องไง เอาผ่านแล้ว ผมก็เพิ่งรู้นะเปิดโทรศัพท์2ห้องได้ <laughs> มารู้ตอนท้ายนี่เองแล้วก็ผ่านแล้ว เอาจริงผมก็ยังงงกับภาคนี้อยู่ดีว่ามันกดยังไงกันแน่แต่ผ่านมาแบบงงๆ <laughs> คืนที่5ผ่านแบบ นั่งเฉยๆคืนที่6ผ่านแบบงงๆว่าทำแค่นี้เองเลยก็ผ่านแล้ว ผมไปทำถูกหรือเปล่าปกติผมต้องงงอยู่สักพักหนึ่งแล้วค่อยถูก อ๋อให้ตามไปโอเครอบนี้ไม่ให้ตามไปแล้วเล่นเป็นตัวสีฟ้าน่าจะเป็น Candy's อะ รูปร่างไม่ค่อยเหมือน Candy's เท่าไหร่เลยนะใช่ตัว Candy's ไม่น่าจะใช่ Candy's นะ ไอตัวสีฟ้าจากภาคแรกผมจำได้อยู่มันมีตัวที่มันไม่มีตาอ่ะไม่มีประกายตาตัวสีฟ้าที่รูปร่างคล้าย Candy's แต่ไม่มีประกายเอาทำอะไรวะ อ้าว มึงตกใจมึงทำอะไรอยู่เมื่อกี้มึงกำลังทำไทยทุจริตอยู่เปล่า อ้าว ไปรวบรวม collect อะไรอ่ะอ้าวเราเล่นเป็นแบงค์แล้วครับผม วันเดย์ กูคือแบงค์ กูเป็นคนที่ใจดีที่สุดในทุกๆภาคเพราะกูช่วยให้ผู้เล่นผ่านคืนที่5โดยไม่ต้องทำหาอะไรเลย แมวที่ฉันชอบที่สุดคือ Candy's อ้าวซินดี้บอกแล้วกูล่ะคะ <laughs> ก็เชิงหัวซินดี้ไปเลยเฮ้อตัวซินดี้แม่งตัวสีม่วงใครมันจะชอบม่วงวะสีแม่งโคตรเกย์เกี่ยวอะไรวะ <laughs> โดยว่าสีม่วงอะมันเป็นสีที่เกิกไอ้พวกคนม่วงมันก็สีม่วงใช่ไหมล่ะมันทำตัวเป็นฆาตกรเพราะมันเกย์บ่นอะไรเนี่ยแบงค์เดินไปไกลดิ <laughs> อันนี้อะไร เด็กที่ชอบเล่นกับ Candy's เหรอแล้วตัวอื่นน่ะตัวอื่นไม่งอนตายวะลิงเงี้ยซินดี้เงี้ยไม่ชอบบ้างเหรอมาร้านนี้เพื่อ Candy's เหรอแล้วกูจะบ่นทำไมเด็กก็จังจะชอบอะไรก็ชอบไป <laughs> จะไปยุ่งอะไรกับเด็กเขาแหมอะไรวะชอบแต่ Candy's ไม่ชอบลิงชอบอะไรมากไม่ชอบแบงค์เหรอฮะดูหัวโล้นๆมันสิมันส่องสว่างนะเว้ยมึงใช้เป็นกระจกได้เลยนะเว้ย <laughs> ทุย แบงค์บอกกูจะดีใจดีไหมเนี่ย ร้าน candy ใช่ก็ร้าน candy ต้องรวบรวมเหรอรวบรวมให้ครบเท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่บอกด้วยเนี่ยตอนนี้เรารวบรวมได้3ภาพแล้วถ้าผมนับไม่ผิด เฮ้ยเดินไปก็เดินมา ร้านมันก็กว้างจริงเฮียน่าจะมีแผนที่ให้กูหน่อยกูเริ่มงงแล้วกลับไปนอนดีกว่าไหมสามไม่ใช่3อันต้องมีอีกเหรอเนี่ย ชีพเฮ้ยแล้วกูจะไปหาที่ไหน ด้านขวาไปยังหรือว่าโดนลงล่าง ขึ้นไปอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะ ผมไปทางไหนวะเมื่อกี้จำไม่ค่อยได้แล้วทางขวาล่างเหรอ ไม่ใช่ทางนี้ไปแล้วทางนี้ไปแล้วงั้นก็ไป ล่างนี้นี่ไง เพื่อนเย่เด็กๆทุกคนชอบ candy เย่แล้วไงอ่ะ <laughs> อ้าวมาไหนเมื่อกี้ไม่เห็นนี่ไงชอบกูเหรอมึงตาย อันนี้มัน Shadow Candy ป่ะตัวใหม่อ่ะแชร์ candy แบบเงาอะไรแบบเนี้ย อ้าว ช่วยด้วยช่วยอ่ะให้ช่วยใครอ่ะ อ๋อให้ช่วยจัดการอ่ะเฮ้ยมึงไอ Shadow Candy ไอเปรตมึงจะไปรังแกเด็กเหรอกูนี่เป็นฮีโร่เลยเดี๋ยวตัวสีฟ้าเป็นตัวดีหรือไง มึงยืนทำอะไรเนี่ยฮะเด็กจะตายแล้วอ้าว เราช่วยใครเราช่วยเด็กหรือว่าจะไปตามช่วย Shadow Freddy ไอ <laughs> Shadow Candy เนี่ยเด็กมันก็สนุกสนานกันแล้ว Shadow Candy แล้วต้องช่วย Shadow Candy อ่ะเอาได้กูตามมึงไปเรื่อยๆอ่ะ จะให้กูช่วยเรื่องอะไรวะ ฮะไม่ได้ช่วยไง อ้าวอ๋อหลงทางอยู่ในห้องยามเหรอ หาทางออกไม่เจอว่างั้น เย้เจอแล้วติดอยู่ในห้องนี้แม่งมีแต่พัดลมพัดลมโคตรน่ากลัวเลยกลัวเลยพัดลมแต่จริงพัดลมมันน่ากลัวมีอาถรรพ์เว้ยมันตาม <laughs> ไปทุกภาคน่ากลัวจริง ปีนี้ปี1987เห็นปฏิทินเมื่อกี้ เป็นการบ่งบอกถึงอะไรอ่ะ ไงยามทำหาอะไรวะ เดินไปหายามได้ไหม ยามมีอะไรป่ะลองเข้าไปดู อ้าวห้ามเข้าด้วยพอเข้าไปมันจะดันออกมาผม ทำอะไรของมันและยามไปยืนเกยตรงกำแพงวะเนี่ย เราช่วยเด็กใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วไงต่ออ้าวไง Shadow Candy ไอ้ไม่ใช่อ้าวอ๋อช่วยเด็กเจอพ่อไอเด็กเปรตมึงไปหลงทางที่ไหนอ้าวเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยมึงแกล้งเด็กเหรอมึงแกล้งเด็กเหรอนี่ไงสัตว์ พ่อเด็กบอกไอ้ดิวลูกเวนเป็นหลงทางที่ไหนแคนดี้บอกมึงแกล้งเด็กมึงโดนกูต่อย <laughs> หรือเปล่าวะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า โรงงานถูกเผาไหม้ลงเป็นจุน อันนี้ผมเคยเห็นแล้วใช่ไหมตั้งแต่คืนที่6อ๋อไม่เนี่ยนี่เป็นข่าวใหม่นี่ข่าวใหม่ โรงงานถูกเผาลง ติดไฟเมื่อตอนเช้านี้ สาเหตุของการเกิดไฟไหม้เป็นปริศนา แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไฟมันมาจากที่ไหนสักแห่ง ตรงโกดังเก็บของของโรงงานนี้ มันถูกพบว่า พลังงานของโรงงานนั้น มันไม่ได้มีพลังงานอะไรแล้ว เพราะว่าโรงงานถูกปิดไปแล้วไม่มีไฟฟ้าอะไรแล้วใช่ไหม ดังนั้นก็น่าจะมาจาก การที่สายไฟมันเกิดขัดข้อง แล้วก็เกิดความร้อนลงมาในอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า ก็เลยตูมขึ้นมา ก็มีนักดับเพลิงมาประมาณ 7 โมงเช้า ตอนที่ทั้งตึกอ่ะมันไหม้กันเกือบหมดแล้วแหละกว่ามึงจะมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ 8 โมงเช้าปุ๊บตึกนี้ก็กลายเป็นจุนไป เหลือไว้แค่เพียงซากหิน ก็คือโรงงาน candy ถูกเผาไปหมดแล้ว อันนั้นเป็นเหตุการณ์แรกเปล่า ผมจำได้อยู่นะว่ามันตอนภาคแรกมีบอกว่าหุ่นยนต์นะมันจะตอบสนองต่อการต่อสู้กันของคน เพื่อจะหยุดการตีกันไง หรือว่าไอ้หุ่นยนต์สีฟ้านั้นมันไปเห็นพ่อกำลังทำร้ายเด็กไงบอกไอ้ลูกไม่รักดีมึงหลงทางทำไมพ่อมันก็โหดไป เห็นแล้วก็เลยอาจจะไปตบพ่อทิ้ง ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมต่อเนื่อง พอหุ่นฆ่าคนปุ๊บก็เลยไปอะไรอย่างนี้ ไปช่วยเด็กอะไรแบบนี้ป่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็น่าเศร้านะ หุ่นสีฟ้าที่ตั้งโปรแกรมเพื่อให้ช่วยหยุดการทะเลาะกันของคนในร้าน อาจจะเกิดไปทำรุนแรงจนพ่อเด็กตายก็เลยโศกนาฏกรรมทำให้ทั้งแฟรนไชส์ทั้ง Candy หรือซินดี้ทุกตัวที่ตายตามเป็นไปอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าเศร้าผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจในเรื่องถูกป่ะผมลองเชื่อมโยงกับภาคแรกดูถ้าที่รู้มา คือปกติก็ไม่ค่อยได้อ่านมันเท่าไหร่อ่ะ <laughs> อ้าว คืออะไร Extra นี่คืออะไร คืนที่6ผมเล่นไปแล้วนี่ใช่ไหม Night 6คืนเล่นไปแล้ว Extra นี่คืออะไรผมได้2ดาวแล้วปกติต้องมี custom night นี่ไม่มี custom night เหรอรอบนี้ฮะภาคนี้มี custom night เหรอ แล้วก็มาดู animatronic ใหม่ครับผมนะนี่คือ Candy แบบใหม่อ๋อนี่คือแบบใหม่เหรอผมก็นึกว่าตัวเก่า อ๋อแล้วก็มี Candy แบบใหม่แบบเป็นซาก ซินดี้แบบใหม่ซินดี้แบบใหม่เป็นซากแบงค์ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เชสเตอร์อ๋อใช่จริงด้วยลิงมันชื่อเชสเตอร์ผมก็ว่าอยู่ แล้วก็เพนกวิน The Rat Rat มันจะมีอะไรพิเศษป่ะอย่างภาคแรกคือถ้าเกิดอยู่เฉยๆแล้วก็มันจะมา jump scare ภาคนี้มีอีกป่ะ รออยู่ คนสร้างไม่ตั้งโปรแกรมไว้หน่อยเหรอภาคแรกกูสามีนะเว้ย ไม่มีจริงเหรอ โอ้เซ็งอ่ะ แล้วก็อ๋อ The Cat หน้ามึงเหมือนแมวตรงไหนวะผมนึกว่าเป็นหมีเฟรดดี้ด้วยซ้ำนี่มึงแมวอะเนี่ยมี The Rat กับ The Cat โอ้โหกูนี่ Tom and Jerry Kid <laughs> มึงไล่จับกันเองใช่ไหมไอ้หนูกับแมวเนี่ย The Cat and the Rat เนี่ย ไม่มีอ๋อกด jump scare เองนะอ๋อนี่ไง7 ต่อ 20กดลงมามันจะเป็นแบบสเก็ตอ๋อ Jump scare อ่ะดู jump scare jump scare มันก็จะโผล่มาทุกตัวใช่ไหม จะว่าไป ผมโดน jump scare แทบจะไม่บ่อยนะในภาคนี้งั้นเรามาดูอย่างนี้ก็แล้วกัน อันนี้ jump scare ของ Candy ผม เฟรนดี้เอาเป็นว่าผมว่ามันน่ากลัวกว่า jump scare ภาค2นี่น่ากลัวภาคแรกนะผมว่า แล้ว Candy ตาโบทางซ้ายซินดี้ตาโบทางขวา สองตัวนี้มันใช้ตาเดียวกันป่ะ ตามันเป็นอันตาเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าแบ่งกันใช้อะไรแบบนี้ <laughs> สีเดียวกันเลยอ่ะ อันนี้แบงค์ครับผมนะ เชสเตอร์ แรดนี่เป็นเสียงต่างเลยนะอูเลยอ่ะ แรดกับ cat นี่มันเสียงต่างกัน เฮ้ไว้เฮ้ แล้วก็มีภาพล่างที่ให้มาแค่นี้ <laughs> บ่งบอกอะไรไม่ได้เลยนี่มันตัวอะไรอ่ะตัวบอลลูนบอยอ่ะ ไม่มันผมไม่เคยเห็นตัวที่ใช้ตัวแบบนี้มาก่อนนะไอตัวแบบเนี้ยมันเป็นตัวไหนวะผมเคยเห็นป่ะพับเพจป่ะ ไม่เคยเห็นตัวไหนที่มันมีรูปร่างแบบนี้เลย jump scare ก็ดูแล้วแล้วก็โหมด7:20มี normal ด้วย ฮะ คืนที่7 7ต่อแล้วผมเผลอกดเข้ามา ว่าจะ part หน้าซะหน่อยไหนๆก็กดเข้ามาแล้วก็ลองดูนะกัน7:20มี normal กับ hard อ่ะ คืออะไรอ่ะ ก็คือ20ทั้ง7อัน20ทั้ง7ตัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะแล้วจะมี normal กับ hard อีกทำตูดเลยวะ <laughs> อ๋อมันจะมาครบทุกตัวหรือเปล่า ไอ้แรดกับ cat จะมาป่ะ หวัดดีแบงค์แบงค์ ชิบหายแบงค์แบงค์มึงตัดโทรศัพท์แบงค์ตัดโทรศัพท์มันจะตัดนานป่ะถ้าเกิดแบงค์เป็นคนตัดโทรศัพท์อะไรแบบนี้ แม่งมาอย่างไวอ่ะคือมันตัดไปแล้วผมยังไม่เห็นตัวมันเลยแม่งวิ่งมาปุ๊บตัดปั๊บเลยอ่ะหรือนี่คือความน่ากลัวของแบงค์วะคือมันเข้าห้องปุ๊บคือมันตัดปั๊บและตัดนานด้วยอะไรแบบนี้ โอ้เดี๋ยวนะมีใครเคาะ โอ้ยมันก็ไวเกินเนี่ยคือ <laughs> ยากโคตรๆแล้วผมนะ คือผมยังไม่ทำหาเลยแหละคือกดปุ๊บมันคือถ้าเกิดผมไม่เตรียมตัวมากพอนี่คือตายอ่ะ เช็ดเป็ด ฮะ มาริลีนชามิด อายุ17ปีไม่ยอมโผล่มาที่โรงเรียนในวันถัดมาหลังจากที่เขาได้ไปอยู่ฮะได้อยู่ข้ามคืนที่โรงเรียนเหรอ อ๋อไปอยู่โรงเรียนข้ามคืนแต่ไม่ยอมกลับมาอีกเลยเหรอ ไม่ยอมมา ไม่ไปค้างคืนอยู่ที่บ้านเพื่อนแต่ไม่ยอมมาโรงเรียนอีกเลย เพื่อนมาริลีนก็ได้เปิดเผยว่ามาริลีนใช้เวลาช่วงกลางคืนอยู่ในซับไอโรงงานร้างนั้นที่ถนนเซนต์แอนโทเนีย และพวกเขาก็ได้หลอกครอบครัวมาริลีนมาริลีนแพ้พนันอ๋อ คือเราเล่นเป็นมาริลีนป่ะใช่ตอนแรกมีบอกอยู่ว่าเราแพ้พนันแล้วต้องมาเข้ามาในนี้ แล้วก็ตายแล้วก็เรียงข่าวเนี่ยนะ ไอ้พวกเพื่อนมันก็ที่บอกให้มาริลีนไปเล่นตรงโรงงานที่แพ้พนันก็ไปหลอกครอบครัวเขาด้วยนะว่าไม่มีอะไรอย่างนั้น โอ้โห ต้องใช้เวลา 5 คืนในโรงงาน พอไปลองตรวจสอบไปพวกค้นหาไปลองตรวจสอบดู ไปลองเจอดูในรอบๆโรงงานแล้ว แต่ก็ไม่เจอใครเลย แปลว่าเราที่เล่นเป็นมาริลีน แพ้พนันเข้ามาในนี้อยู่ 5 คืน แต่ว่า พอบอกแต่ความจริงแล้วพอมาหาก็ไม่เจอ เราหายไปไหนว่าอยู่ในหุ่นไปแล้วแหละ <laughs> นะ แต่เอาเป็นว่าไว้เท่านี้ก่อนนะผมนะสำหรับ Five Nights at Candy's ภาค 2 ครับผม ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะมาเล่นโหมด 27/20 หรือเปล่า เพราะเอาจริงผมยังไม่รู้วิธีการรับมือจริงๆเลย ก็ผ่านมาแบบฟลุกๆทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผ่านมาแบบงงๆมึนๆ โอเคผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ และก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่จะไปผมนะ ใครอยากดู part ต่อไปไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผม ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นภาค 3 เลยหรือว่าจะเล่นคืนที่ 7 ก่อน กลัวจะสู้ไม่ได้ไงเพราะผมไม่รู้วิธีการรับมือจริงๆว่ะคือผ่านมาแบบฟลุกๆงงมากคืนที่ 7 จะเล่นผ่านหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ผมลองคิดดูก่อนแล้วกันว่าผมจะเล่นคืนที่ 7 หรือว่าจะไปภาค 3 เลย แต่ในเรื่องก็เริ่มจะมานะในเรื่องมันเริ่มจะตามมาผมก็เริ่มจะเข้าใจในเรื่องในเกมนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดทุกท่านรู้ในเรื่องที่แท้จริงก็บอกผมได้นะเพราะอาจจะตีความผิดไปก็ได้ เพราะตอนที่มันโทรศัพท์มาไม่ค่อยฟังเท่าไหร่มัวแต่ไปเล่นดูกล้องเพลอะไรแบบนี้ โอเค ผมไว้เจอใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเพื่อนฝูง